สวัสดีครับบังครับ
ครับสวัสดีครับแฟนเพจหมูหันแล้วก็หมูหันด้วยครับ
ครับวันนี้นะผมบอกเลยว่าวันนี้บังต้องการที่จะโชว์พันธุกรรม
ครับ
ที่เราบีดในฟาร์มของเราเลยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นครับบังขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบนึงครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักครับผม
ครับสวัสดีครับผมบังชริฟนะครับหรือคทาวุฒิเกนุ้ยนะครับเรียกง่ายๆเลยบังลิฟบังลิฟบังลิฟนะครับบังลิฟ MTB ก็รู้จักกันหมดนะครับฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ
ครับ อ่ะนะครับปกติผมไม่กล้าเข้าหาเพราะบังอยู่สูงเหลือเกินแต่ถ้าหมูหันเข้าถึงได้แสดงว่าชาวบ้านกล้าเข้าถึงใช่ไหมครับ
ครับ โอ้ยบอแล้วครับผมก็ ไอ้ซ้ำๆกันก็เรียกว่าซ้ำๆกัน
ซ้ำๆกัน ครับ
ครับ
พูดง่ายๆว่าต่อไปเนี่ยพูดง่ายๆว่าบังมีโปรเจกต์อีกเยอะเลย
ครับ
สำหรับวงการวัวถึงแม้ว่าวัวจะราคาตกต่ำเราจะมีทางรอดเพื่อเกษตรกร
ครับ
บังสามารถเผยนิดๆได้ไหมครับ
ครับก็คือว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำข้อแรกเลยก็คือว่าเรามีแม่พันธุ์ของเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็สองก็คือว่าเรามีผลิตภัณฑ์ก็คือตัวลูกงัวที่เรากำลังออกมาเป็นรุ่นๆข้อ3เรากำลังมีเรามีเรียบร้อยแล้วก็คืออาหารของ MTB เองแล้วก็ข้อ2ก็คือว่าข้อต่อไปก็คือเราจะทำเนื้อของ MTB เองก็คือเป็นบราห์มันเพียวนะครับแล้วก็ ในวันข้างหน้าเราก็จะรับซื้อ ลูก ของ งัวที่ ออกไปจากเรา
ครับ
ที่เป็นตัวผู้กลับคืนมาเพื่อจะเข้าไปสู่ระบบ ร้านอาหารของเราเองครับ
ครับพูดง่ายว่าตอนนี้บังจะเป็น butcher เองเลย
เป็น butcher เองเราจะทำเนื้อเอง
คือพูดง่ายว่าตั้งแต่อะไรนะครับ 3B มีอะไรบ้างครับบังครับ
3B ก็คือว่าเราจะเป็น breeder เองก็คือว่าเราจะ breed งัวสร้างงัวขึ้นมาเองงัวพวกนี้เราสร้างขึ้นมาเอง2เราจะเป็นเกษตรกรก็คือเป็น farmer
ครับ
แล้วก็เราก็จะเป็น butcher กับก็สามอย่างที่เราจะทำให้จบว่าเนื้อจะไปสู่โต๊ะอาหาร ของชาวเมืองได้ เรา
สรุป
เอาความเป็นบ้านนอกเนี่ยครับเอาเนื้อความเป็นบ้านนอกเอาเนื้อความเป็นสิ่งที่เราทำเนี่ยครับไปเสิร์ฟให้คนเมืองในเมืองกรุงได้ครับ
ครับ สรุปว่าวัวทุกตัวนี้คือวัวคือจุดจบคือตายที่เนื้อ
บราห์มันคืองัวเนื้อครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเราพัฒนาสายพันธุ์ให้เขาได้เนื้อมาดีที่สุดเราพัฒนาเพื่อให้เขา เหมาะสมในการสร้างเนื้อให้มากที่สุดครับ
ตอนนี้ผมได้ยินบังพูดแล้วผมก็อยากจะได้วัวบราห์มันของบังไปอยู่สักตัวสองตัวเพื่อที่จะเอาไปขายให้บังรับซื้อเป็นกิโลเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะนะครับที่นี้นะครับ สุดท้ายนะครับ วัวทุกที่เนี่ยเราจะมีวัวแบ่งทุกตัวเนาะ
แบ่งทุกตัวครับก็คือเราจะแบ่งลูกงัวแล้วก็แม่ที่
แล้วก็
อาจจะมีอายุหน่อยเราก็จะแบ่งไป
ครับแต่ว่าที่เนี่ยเราจะพัฒนาลูกวัวคือให้ตอบโจทย์เรื่องเนื้อให้เยอะที่สุด
ครับ
เพราะว่าของเราเนี่ยคือเลี้ยงอาหารไม่ค่อยเยอะ
ครับ
ตามที่เคยอารมณ์คืออาหารที่มาส่วนใหญ่แต่ว่าวัวเราตอบโจทย์เรื่องเนื้อเนาะ
ครับ ครับ
เอาวันนี้บางจะเอาวัวพันธุกรรมอะไรมาโชว์ครับวันนี้
ทีนี้ ผมอยากจะโชว์ก็คือว่าจริงๆแล้วมันเสียดายที่ว่ามันยังไม่ใช่พ่อพันธุ์ผมเนาะมันเป็นพ่อพันธุ์ที่นำเข้ามา
ครับ
คือ ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อพันธุ์ผมนะผมจะโชว์ได้สวยงามมากกว่านี้ แต่ว่านี่ก็คือ ทั้ง 3 ตัวนะครับก็คือเป็นลูกของโมเรโน435 ซึ่งผมเชื่อว่าเขาจะสร้างเนื้อให้ผมได้เยอะมาก ผมก็เลยใช้435 ผสมไปเกือบ 10 กว่าตัวครับ
ครับ
ที่ได้ลูกมานะครับ ก็คือว่านี่คือลูกงัวอายุ 10 เดือนที่เกิดจากพ่อ โมเรโนอินเทชั่น435 ตัวนี้ครับเรามาดูว่าเนี่ยครับตัวนี้คืองัว
ครับ
10 เดือน
10 เดือน
ครับ
มันมีข้อแตกต่างไงครับกับ
งัว 10 เดือนที่ผมเห็นของ 435 จริง ๆ แล้วก็ไม่อยากไปโฆษณา ให้โมเรโนเขามากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ชอบตัวนี้ นอกจาก คือเรามาดูหลัง งัว 10 เดือน ซึ่งให้หลังถ้าเกิดว่ามันยิ่งใหญ่เนี่ยครับ
ครับ
เราเรียกว่าได้เนื้อ ribeye สันนอกสันใน ซึ่งเป็นเนื้อราคาแพง มากๆ แล้วก็เราก็จะได้กำไรเยอะหน่อย ครับ เนื้อหลังส่วนนี้ครับเขาให้เนื้อที่เยอะมาก เขาให้เนื้อสะโพกอายุ 10 เดือนสะโพกมาอย่างนี้ กระดูกไม่ต้องใหญ่
ครับ คือไม่ต้องเอากระดูกใหญ่ใช่ไหมครับ
เอากำไรที่เนื้อ
กำไรที่เนื้ออย่างเดียว
ใช่
คือบางจะตีวัวคือดูแค่เนื้อ
ครับ
เพราะว่าถ้ากระดูกใหญ่คือมันจะเอาไปสร้างโครงสร้างก่อน
ครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขาต้องเป็นแม่พันธุ์ให้เราได้ในอนาคต
เนื้อยังไม่มา
คือเขาต้องไปสร้างตัวผู้ให้เราได้ นี่คือตัวเมียสิ่งที่สำคัญมากไอ้มากที่สุดของตัวเมียก็คือว่ามันเดินไปหากินเองได้
ครับ
มันเดินไปหากินเองได้ แปลว่าเราไม่ต้องเสียสตังค์เยอะ เพื่อที่จะเลี้ยงมัน
ครับ
มันไปหากินโน่นหญ้าปลายนาปลายทุ่งของเรา แต่ว่ามันให้ลูกตัวผู้มา แล้วถ้าเกิดว่าแม่เป็นอย่างนี้ ตัวผู้มันจะเป็นยังไง
ครับ คือถ้าใครไม่เห็นเนาะลองหลับตาดูคลิปเก่าๆที่ผมหันดู
ครับ
วัวที่นี่คือปล่อยแปลงกินหญ้าธรรมชาติ
ครับ ก็คือต้องอยู่ได้
กิน แม้ทั้งใบไผ่ยังกินไม่ใช่ตรงนี้ใบไผ่
ครับ
คือพูดง่ายทุกอย่างกินหมดเลย
ครับ คือสิ่งที่สำคัญเมื่อว่าเขาต้องออกไปเดินกิน
นะครับ
ข้อเท้าเขาต้องใหญ่
ครับ
เขาต้องมีกีบเท้าที่ใหญ่เพื่อจะออกไปหากินเองได้ ปากเขาต้องกว้างเพื่อจะไปหากินเองได้
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญมาก ไอ้มากๆของเขาก็คือว่าเขาเป็นพันธุกรรมที่สามารถที่จะให้เนื้อกับเราได้ในอนาคตเวลาเขาเกิดมาเขาเกิดลูกมาเป็นตัวผู้
คือตอนนี้บางคิดว่าต่อไปเนี่ยคือเรามีเพศเมียหมดแล้วต่อไปอนาคตข้างหน้าคือต้องการเฉพาะเพศผู้เลย
คือต่อไปก็ใช้แต่เพศผู้ครับ
เพราะว่าเราต้องการเอาไปสู่ตลาดตอบโจทย์เรื่องเนื้อ
จริงๆแล้วเราต้องการพัฒนางัวให้ดีที่สุดในการทำตลาดเนื้อ ร้านเนื้อคือช้อยหนึ่งที่มันคือทางไปแต่ว่า
ครับ
เป้าหมายหลักๆของเราก็คือทำงัว ให้หนึ่งเดินได้เนื้อเยอะ
ครับ
กินเองได้ประหยัดค่าใช้จ่ายให้เกษตรกร ทุกอย่างทำเพื่อเกษตรกร แต่ว่า ถ้ามันเกิดมาเป็นตัวผู้
เออครับ
แล้วมันไม่สวย
ครับ
จะเอาไปให้เกษตรกรทำพ่อพันธุ์อย่าเอาไปให้
ครับ
เราต้อง <coughs> ถ้าได้ตัวผู้ สวยถึงค่อยแบ่ง
ครับ
ดีถึงค่อยแบ่งแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ขามันยังถกอยู่ ชีสมันยังยาวเดินแล้วก็ สุดท้ายลึงอักเสบ
ครับ
ผมไม่อยากให้สิ่งนั้นไปกับเกษตรกร
ครับ
คือเราอยากที่จะทำตัวผู้ที่ดีที่สุดให้เกษตรกร <coughs> ตัวผู้ที่ไม่ดี เราเอาไป กิน
ครับ เหมือนว่าที่แรกว่าตัวผู้ตอนนั้นว่าจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ฟาร์มเรา
ครับ
หมอพงก็มาแอบเอาไปแล้ว
หมอพงแอบเอาไปครับตัวนั้นอย่างเสียดายมากที่จริงผมจะโม้ได้เต็มปากเต็มคำว่านี่คือลูกงัวของผม
ครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสร้างเลยนะครับว่าปกติพ่อพันธุ์เขานำเข้าจากอเมริกาทั้งหมดเกือบตัวนี้เกือบทั้งหมดแล้ว
ครับ
เขายังเลือกเปิดใจใช้ในการซื้อพ่อพันธุ์ของเราไปเป็นพ่อพันธุ์ในการรีดน้ำเชื้อ
ตัวนั้นที่สิ่งที่ผมดีใจมากกว่าขายได้ราคาแพงนะครับ
ครับ
ก็คือเกษตรกรได้ใช้มากกว่าที่อยู่กับผมเพราะอยู่กับผมเกษตรกรอาจจะได้ไม่กี่กลุ่มผมอาจจะขายเก่งไม่เท่ากับหมอพงษ์
ครับ ครับ หมอพงษ์วิไลฟาร์ม
ใช่แต่พอไปอยู่กับหมอพงษ์ มันไปทั่วประเทศ
ครับ
มันก็ดีกับเกษตรกรนะครับ
ครับ โอเค
นี่คือตัวแรก10 เดือน
ครับ
นี่คือตัวที่2 10 เดือนทรงมันจะคล้ายๆกันไหมครับ
เนาะเหมือนปั้นมาเดียวกันเลยเนาะครับ แต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องกล้ามเนื้อเลยเนาะ
ใช่
คือเรื่องกล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ท้ายของเขาหลังของเขาเนาะ
ใช่
สามารถเอาของวางไว้บนหลังได้เลย แบบไม่ตก
ใช่ นี่10 เดือน
10 เดือน
ครับ
คือมันจุดเด่นคือเรื่องหนังหนาเนาะ
หนังหนา
ย่นย่นเลยนะครับตัวนี้
ครับ หลังใหญ่
ครับ นี่สามารถเอาของวางไว้ได้เลยครับ ตัวนี้ แค่10 เดือนหลังแตกแล้ว ก็คือพูดง่ายว่ากล้ามเนื้อมาหมดแล้วนะครับ
อืม
ตัวนี้ผมบอกแล้วว่าหาตัวจับยากนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็ความ smooth เนาะ
ครับ อันนี้ก็ลูก435
ครับ จุดเด่นของ45คือเรื่องเนื้อเลยนะครับ
ใช่ใช่คือเรื่องเนื้อครับ
โอ้
คือเรื่องเนื้อที่ผมใช้ปูพรมทั้งฝูงก็คือเรื่องเนื้อคือผมจะอยากได้แม่พันธุ์ที่ให้เนื้อ
เพราะว่าถ้าให้เนื้อเยอะรุ่นต่อไปก็ต้องได้เนื้อเยอะ
มันต้อง คิดเอาว่าอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าเกษตรกรเอาไปถ้าซื้อวัวเราไปปุ๊บสามารถที่จะขายเนื้อได้เยอะ แล้วก็คืนทุนได้เร็วเนาะ
ครับ ครับมีกำไร
คือคืนกำไรได้เร็วนะครับ
นี่ก็ลูก435ตัวนี้แค่8 เดือนครับ
ตัวนี้8 เดือน
ครับ
8 เดือนนะ10 เดือนแต่ว่าตัวนี้ได้เรื่องเม็ดสีนะครับเนาะแล้วกล้ามเนื้อยังไม่มาเยอะแต่ว่ามันจะได้เรื่องความหนาเนาะ
ครับ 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 ครับ
หนังหนาๆลำหลังตรงเลยนะตัวนี้ครับ
ครับ
ตำแหน่งหางก็จับสุดเลยตัวนี้ผมดูแล้วครับ
ครับ เพราะว่าสิ่งที่เราประกวดโคกันในสนามต่างๆอะครับ ถ้าเกิดว่าหมูหันสังเกตนะครับ
ครับ
เราประกวดโคเนื้อครับหมูหัน
ครับ ประกวดโคเนื้อ
ใช่ไหม
ชื่อก็บอกว่าโคเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่งานประกวดโคเนื้อ
อ๋อ
ใช่ไหมเราไม่ได้ประกวดโ
โคงาม
คงาม ใช่ไหมทุกงานเลย
น่าคิดนะครับ ประกวดโคเนื้อ
ครับ
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำเนื้อ
อ๋อครับ
ครับ
ทีนี้นะครับ ตัวนี้ฟาร์มเรามีรุ่นแบบนี้เยอะไหมครับไซส์แบบนี้เยอะ
ตอนนี้มีเยอะครับ
มีเยอะ ประมาณ
20กว่าตัว
20กว่าตัว
ครับ
แต่สังเกตว่าอยู่ที่ MTB เราเนี่ยตัวผู้ได้ขายดีกว่าตัวเมีย
ครับ
ตัวผู้ไม่เหลือแล้วสักตัวเดียว
ตัวผู้ไม่เหลือเลยครับ
ได้ไปซื้อพ่อพันธุ์จากที่อื่นมา <laughs> เพื่อจะมาทำเป็นวัว
ครับ
มาดูพัฒนาการของเขาเนาะแต่ตอนนี้คือเรามีแต่วัวเพศเมีย
ครับ ครับ
ไซส์แบบนี้เลย
ครับ
เหมือนแบบคือพูดง่ายว่าเป็นแต่แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
มีแบ่งไหมครับ
มีครับถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าไงอะครับก็คือว่า เราทำงัวมาเราก็อยากแบ่งให้เกษตรกรไปใช้แล้วก็
ครับ
หลายคนนะครับคิดว่างัวของ MTB Mountain Ranch ราคามันจะเทิงคว้า
ครับ
บอ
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 หมูหันซื้อได้ทุกคนซื้อได้
ใช่
แสดงว่าราคาเนี่ยคือเห็นคลิปหมูหันในเพจแล้วหมูหันไม่เคยทำคลิปราคาวัวแพง
ครับ ครับ
มีแต่ราคาแบบว่าตัวนี้เขาโทรมาขอบคุณหมูหันแล้วว่าได้ขายหมดแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้เมื่อวานที่ทำคลิปให้
ครับ ครับ
แสดงว่าอยู่เนี่ยราคาเริ่มต้นหลักแสน
หลักแสนครับ
เพศเมียนะแสนต้นๆหลักหมื่น
ครับ ครับแต่เพศผู้เนี่ยมัน อาจจะถ้าดีอาจจะแพงหน่อย
อ๋อเพศผู้ถ้าเป็นเกรดดีๆอาจจะแพงหน่อยแต่ถ้าเป็นเกรดแบบไม่เท่าไหร่ก็ราคาถูกหลักหมื่นก็มี
ใช่ เพศผู้เราจะไม่ขายละ
ไม่ขายละ
ถ้าไม่ดีไม่ขาย
ถ้าไม่ดีเราไม่ขาย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เพศเมียเราจะแบ่งอยู่
แบ่งอยู่เพราะเราต้องการคุมปริมาณแม่ให้ไม่เยอะเกินไป
แล้วทีนี้สิ่งที่เป็นข้อการันตีให้สำหรับบางว่าถ้าซื้อวัวจากเราไปแล้วเราจะมีแพ็กเกจยังไงเพิ่ม
หนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเขา ใช้น้ำเชื้อจากฟาร์มเราหรือใช้แม่พันธุ์ของเราไป เราซื้อลูกตัวผู้คืนครับ
คือปกติเขาจะซื้อโคตัวเมียแต่เรารับซื้อตัวผู้เลย
ครับ
คือถ้ามันตกเกรดอะไรก็ช่างเราซื้อหมด
ใช่ขา
แล้วราคาเป็นธรรม
ครับขาบิดขาเบี้ยวหางขาดซื้อหมด
ชั่งกิโลเลย ขาบิดหางเบี้ยวหางขาด
ใช่
ไม่ปกติอะไรเราซื้อเข้าหมด
ใช่ถ้าขายได้แพงมากกว่าเราขายไปถ้าเกิดว่าอยากแบบว่าไอ้ตัวนี้มันของบางมัน ออกลูกมาแล้วมันไม่รู้จะไปไหนเอากลับมา
เราสามารถรับซื้อให้เลย
ครับการันตีตรงนี้เลยครับแล้วก็
ครับ
จะประกันราคาด้วย
ประกันราคาด้วย
เดี๋ยวผมจะประกาศในวันเปิดฟาร์มอีกทีหนึ่ง
พูด เดี๋ยวขออนุญาตฝากไว้ว่าวันที่เปิดฟาร์มครั้งหนึ่งเดือนตุลาเนี่ย
ครับ
เราจะมี butcher ระดับประเทศ
ใช่
butcher ระดับประเทศคือ มาประมาณ10 กว่าท่าน
ตรงนี้ขออุบไว้นิดนึงครับแต่หมวนเนี่ยรู้มาก่อนแล้วก็คือว่างานนี้เราจะเปิดฟาร์มเราจะให้ทุกคนมาทดลองชิมเนื้อ
ครับ
แล้วก็เราจะมีกิจกรรมที่ก็คือว่า เราอยากเชิญคนที่ทำเนื้อเก่งที่สุดทำซอยจุเก่งที่สุดในอีสานมาทำซอยจุให้เราแซบทำยังไง
ครับ
คนทำสเต็กที่ทำให้แซบ มาทำให้ดูดิใครจะทำผัดกะเพราเนื้อเก่งที่สุดในประเทศไทยมาลองมาทำดูดิว่าเนื้อบราห์มันมันกินกับอะไรได้บ้าง
งานนี้เขาร่วมฟรีไหมครับบังครับ
ฟรี
กินฟรีอยู่ฟรี
ตัวหนึ่งเชือดงัวฟรี
อ้าวผมจะมานั่งกินฟรีจนอิ่มเลยนะครับบังให้ห่อไหมครับ
<laughs>
<laughs> ผมล้อเล่น
ครับผมนี่คือลูก435 แล้วก็ถ้าเกิดว่า
คือ ครับ
อยากได้งัวเพื่อไปพัฒนา แล้วก็คิดว่าแนวทางของเราไป ด้วยกัน เรียนเชิญครับ MTB อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี
ครับ
เบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับผู้จัดการ
083
083 930 9203 แล้วเราจะเดินไปด้วยกันครับ
ครับคือการันตีว่าซื้อวัวที่ฟาร์มเรารับซื้อคืน 100%
ครับตัวผู้
ตัวผู้เน้นตัวผู้ตัวเมียขายง่ายอยู่แล้วแต่ตัวผู้นี่เราแก้ปัญหาให้เลย
ตัวผู้เราแก้ปัญหาให้ตัวเมียคุณเอาไปทำกำไรได้ไปทำ
ครับ ครับ
ครับหรือไปเป็นแม่พันธุ์ต่อเพื่อที่จะผลิตตัวผู้มาให้เรา
ครับ
ครับ
คือต่อไปนี่พูดง่ายว่าต่อไปบังจะทำเป็นต้องมีสาขา1สาขา2สาขา3แน่นอน
ครับ
ร้านเนื้อที่เป็นแบรนด์ MTB
คิดว่าครับ
จำชื่อนี้ไว้เราจะเห็นตั้งแต่การผลิตจนถึงการ ขายต่อไปต้องมีการส่งออกครับบังครับ
โอ้ขอบคุณครับหมวนครับ
เอาสำหรับวันนี้ผมไม่กวนบังนะครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ